โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา กตปน ทุกท่าน โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลประชาสุขสันต์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง บนเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดยดร.จีรันทยรัตน์ มงคลธนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ นางสาวลัดดาวัน รัตนพล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ โดยการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย คือ หนึ่ง นางทศิรินทร์ ศรีงาม หัวหน้างานบริหารวิชาการ สอง นางสาวสมพิษ คำหน่วย หัวหน้างานบริหารบุคคล สาม นางสาวนงเยาว์ เวียงพดุง หัวหน้างานบริหารงบประมาณ สี่ นางประภาดา คิม อิง หัวหน้างานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผู้เรียนที่มีทั้งคุณธรรม และปัญญาพร้อมเผชิญความท้าทายของอนาคตอย่างมั่นใจ พัฒนาศักยภาพของนักเรียนทั้งในด้านวิชาการ ด้านกีฬา และความสามารถพิเศษอื่นๆ ภายใต้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง โดยใช้รูปแบบการบริหารงานประชาโมเดล สู่โรงเรียนคุณภาพ ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการในสถานศึกษา ระดับปฐมวัย นักเรียนระดับปฐมวัย มีทักษะการสร้างงานศิลปะสร้างสรรค์ ปั้นดินน้ำมัน ภาพฉีกตัดปะ และจัดการเรียนรู้บูรณาการ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากการพัฒนาทักษะดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับที่ สี่ การปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย สอง ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง การแข่งขันระบายสีเทียน ระดับอนุบาล สาม นางสาวทิพวรรณแก่นวง ได้รับรางวัล ครูผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับดีมาก สี่ นางสาวทิพวรรณแก่นวง ได้รับรางวัล กิจกรรมพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมความสุจริตในรูปแบบหนังสือสำหรับเด็ก ระดับดีมาก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา คือโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีทักษะอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น สร้างสรรค์ผลงาน การสร้างประโยค และเขียนเรื่องจากภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีทักษะ การอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง เขียนเรียงความด้วยลายมือที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และจัดทำหนังสือเล่มเล็ก โรงเรียนจัดการศึกษาให้นักเรียนได้เรียนรวม และมีการส่งเสริมพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยการคัดกรองและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเฉพาะกลุ่ม เพื่อการแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนและการคิดเลขให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากการพัฒนาทักษะดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับรางวัล การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน เจ็ด รายการ เหรียญเงิน จำนวน เก้า รายการ เหรียญทองแดง จำนวน เก้า รายการ ได้รับรางวัลการแข่งขันกิจกรรมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน ห้า รายการ ระดับเหรียญเงิน จำนวน เจ็ด รายการ ระดับเหรียญทองแดง จำนวน สาม รายการ โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย โดยดำเนินตามโครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง โครงการสานสัมพันธ์บ้านวัด โรงเรียน สาม กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ สี่ กิจกรรมอบรมวินัยนักเรียน ห้า กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย หก กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี เจ็ด กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แปด กิจกรรมทำบุญวันพระ โรงเรียนมีการส่งเสริมด้านกีฬา นักเรียนได้รับรางวัล หนึ่ง รางวัลการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง สอง รางวัลการแข่งขันกรีฑา สองร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รองชนะเลิศอันดับ สอง จากโครงการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการบริหารงานงบประมาณในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์บริหารการเงินอย่างเป็นระบบและใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติงานประจำปีที่วางไว้ เพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า มีการตรวจสอบและติดตามผลที่เคร่งครัด เพื่อให้การใช้เงินของโรงเรียนเกิดประโยชน์สูงสุด บริหารงานพัสดุและทรัพย์สินของโรงเรียนให้เป็นไปอย่างมีระเบียบและโปร่งใส มีการจัดทำบัญชีวัสดุ ทะเบียนพัสดุ ครุภัณฑ์ ระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน และให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและตรวจสอบได้ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล การประเมินแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีมาก ด้านการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะและความรู้ของบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน จัดอบรม และพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูมีความพร้อมในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในยุคปัจจุบัน การส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสิ่งที่ยึดถือเชื่อว่าการสร้างแรงจูงใจ และการให้เกียรติบุคลากรที่ทำงานหนักจะช่วยสร้างเสริมความเป็นมืออาชีพและความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาต่อไป ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ดอกเตอร์จิรันธยรัตน์ มงคลธนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ ได้รับรางวัลการคัดเลือกสตรีดีเด่น ด้านการส่งเสริมความมั่นคงภายในประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง รางวัลเชิดชูเกียรติกิจกรรม หนึ่งหมื่น ครุชน คนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม นางสาวทิพวรรณแก่นวง การประกวดผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบ Content Center สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง ระดับดีมาก สี่ นางสาวทิพวรรณแก่นวง การประกวดคัดเลือกกิจกรรม โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมความสุจริตในรูปแบบหนังสือสำหรับเด็กระดับดี
ห้า
นางสาวนาริศริน พันอ้น ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดนวัตกรรมการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
หก
นางสาวสุพรรณี ยุพาครบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การประกวดนวัตกรรมการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารงานทั่วไปในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์จัดสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และมีคุณภาพเพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ให้ความสำคัญกับการดูแลและคุ้มครองนักเรียนในทุกด้าน ตั้งแต่การให้คำปรึกษาการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต จนถึงการดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียน เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนของเราได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ในการบริหารจัดการด้านต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนละ หนึ่งครั้ง และมีการคัดกรองนักเรียน สาม ระดับ คือกลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง และกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ส่งเสริมการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร เช่น หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน สอง กิจกรรมนิเทศภายใน สาม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง สี่กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา
ห้า
กิจกรรมสานสายใยจากครูสู่ผู้ปกครองและนักเรียน หก โครงการร่วมมือ ซี เอส อาร์ กิจกรรมเพื่อความรับผิดชอบของชุมชนและองค์กร เจ็ด กิจกรรมโรงเรียนสีขาว ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการสุขาดี มีความสุข สอง ผลการประเมินแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีมาก สาม ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส ประเภทผลงาน ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ รางวัลโครงการห้องเรียนต้นแบบปฏิบัติและรักษาศีลห้าสำหรับนักเรียน
ห้า
ได้รับรางวัลการประกวดผลงานที่มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center และบุคคลแห่งการเรียนรู้ หก ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด ได้รับรางวัลครูดีศรีลานกระบือ เนื่องในโอกาสงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจเยี่ยม ด้วยความยินดียิ่ง ขอขอบคุณค่ะ